บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เรื่อง กลอนสุภาพ ชั้นประถมศึกษาปีที่หก มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเริ่มต้นชั้นประถมศึกษา และสำหรับการเริ่มต้นใหม่นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทย ทบทวนความรู้เกี่ยวกับกลอนสุภาพกันนะคะ ไหนมีใครรู้บ้างเอ่ยว่าแผนผังที่ปรากฏอยู่บนกระดานนี้คือแผนผังอะไร ง่ายๆนะคะ แผนผังที่ปรากฏอยู่บนกระดานนี้เขาเรียกว่าแผนผังของกลอนสุภาพนะคะ
กลอนสุภาพคือกลอนที่เรียกตามจำนวนคำในวรรค เช่น กลอนหก กลอนเจ็ด และกลอนแปด
เราก็ได้เรียนรู้ความหมายของกลอนสุภาพกันแล้วนะคะ ว่ามีกลอนอะไรบ้าง วันนี้เราจะมาเรียนกลอนแปดกันก่อนนะคะ กลอนแปดมีการกำหนดพยางค์และสัมผัส เรียกว่ากลอนสุภาพ ลักษณะบังคับกลอนแปด คำสุดท้ายของวรรคสดับใช้ได้ทุกเสียง แต่ไม่นิยมเสียงสามัญ คำสุดท้ายของวรรคสดับใช้เสียงเอก โท หรือตรี คำสุดท้ายของวรรครองและวรรคส่งใช้เสียงสามัญหรือเสียงตรีก็ได้นะคะเด็กๆ เราก็ได้รู้จักความหมายของกลอนแปดกันแล้วนะคะ แต่เอ๊ะ เราจะรู้จักความหมายของกลอนแปดอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะ เราต้องรู้จักโครงสร้างของกลอนแปดด้วย เพราะไม่อย่างนั้นเราจะเขียนกลอนแปดไม่ถูกตามหลักของกลอนสุภาพ รูปที่อยู่บนกระดานนี้คือโครงสร้างของกลอนแปดนะคะ จากที่เราได้รู้จักโครงสร้างของกลอนแปดแล้ว เรามาแต่งกลอนแปดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ตัวอย่างกลอนแปด ในวันที่ตอนเช้าอากาศดี หนูมาลีออกมาให้อาหาร เหล่าสัตว์เลี้ยงเพื่อนฝูงบริวาร ออกมากินอาหารอย่างพร้อมเพรียง จากนั้นพาฝูงเป็ดไปเดินเล่น ต่างตื่นเต้นพากันร้องส่งเสียง ลงเล่นน้ำตะวันเกือบจะเที่ยง จึงเดินเรียงเข้าแถวกลับบ้านกัน
วันนี้เราก็ได้เรียนรู้กลอนสุภาพกันแล้วนะคะ ชั่วโมงหน้าเราจะมาเรียนเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ